สวัสดีครับ ผมมิกนะครับจาก Scgoodhome เนาะวันนี้เราพามาดูหอพักที่ปล่อยขายกันนะครับ เป็น 07BH036 เนาะตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวหอพักนะครับ ในหอพักเองก็จะมีตัวอาคารที่เป็นตัวหอพักเนาะแล้วก็จะมีบ้านที่อยู่ทางซ้ายมือที่เป็นบ้านของคนดูแลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับผมก็เดี๋ยวเราถ่ายพาไปดูกันรอบๆกันก่อนละกันเนาะเท่าที่เราถ่ายให้ดูได้นะครับณปัจจุบันก็ตัวหอเองก็ปิดกิจการเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าไม่มีคนดูแลนะครับ อาจจะมีหญ้ามีอะไรขึ้นบ้างเนาะ ถ้าแบบผู้เช่า ผู้ซื้อสนใจก็เดี๋ยวก่อนที่จะซื้อเดี๋ยวจะให้คนมาตัดหญ้าอะไรให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาภายในพื้นที่บริเวณหอพักก็จะเป็นนี่นะครับที่จอดรถเนาะ ส่วนอาคารตรงนี้เราสามารถ รีโนเวททำเป็นคาเฟ่เพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ ทำเป็นคาเฟ่ทำเป็นอะไรเพิ่มเติมได้เนาะขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคนซื้อนะว่าจะไปออกแบบทำยังไงนะครับ เพราะว่า มันมาทำได้หลายรูปแบบนะครับ ทำเป็นคาเฟ่หรือว่าจะรื้อออกแล้วก็ทำเป็นลานจอดรถอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าทำเป็นคาเฟ่ทำเป็นเหมือนแบบร้านของชำเล็กๆด้วยก็ได้นะครับ มันจะแบบจะได้ขายของได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายห้องตัวอย่างให้ดูสักเล็กน้อยนะว่าแบบไซส์ห้องเป็นประมาณไหนเนาะ นี่นะครับ นี่ทางซ้ายนะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูหนึ่งห้องนะครับ ที่เราเปิดไว้เนาะ นี่นะครับ ก็ยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ บางห้องก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์มีอะไรอยู่ด้วยนะครับ เตียงมีตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยบางห้องนะครับ เอาไปก็ไปปรับปรุงรีโนเวท ทำใหม่ นี่นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงที่เราไว้ตากผ้าได้นะครับสำหรับตัวห้องน้ำเองนะครับผม นี่ โอเคเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศอาจจะมืดหน่อยนะครับขออภัยเนาะ นี่ ส่วน ห้องริมสุดตรงนี้เนาะเราสามารถใช้เป็นร้านเขาเรียกว่าจะมี2ล็อกนะครับที่ไว้ทำเป็นร้าน สามารถปล่อยเช่าแบบทำธุรกิจได้นะทำเป็นร้านอาหารทำเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้วสำหรับชั้นล่างเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้น2กันต่อนะครับ ก็หลังนี้จะ location อยู่ที่แม่โจ้นะครับสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนาะก็จะใกล้กับมหาลัยแม่โจ้ใกล้โรงพยาบาลสันทรายเนาะอยู่ที่หนองหานนะครับ ขายเพียง 7.8 ล้านบาทเท่านั้นนะครับก็ ลดมาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าด้วยความมันไม่ได้มีคนดูแลเนาะมันก็อาจจะเสื่อมโทรมไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ตัวโครงสร้างของตัวอาคารนะยังดีอยู่นะครับ อาจจะต้องทำฝ้าใหม่ทาสีใหม่อะไรเงี้ยครับและพวกห้องพักบางห้องก็ต้องแบบ เปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยครับมันก็ ขายตามสภาพเนาะ ราคานี้ก็พอค่าโอนคนละครึ่งนะครับสำหรับราคานี้เนาะ ข้อดีของตัวอาคารนี้ก็คือแบบอยู่ใน location ที่ดีเนาะเพราะว่าใกล้เส้นซูเปอร์ที่ เชียงใหม่สันทรายเชียงใหม่แม่โจ้ครับใกล้เลยครับเข้ามาไม่ถึง200 เมตรนะครับ แล้วมันก็ใกล้กับโรงพยาบาลสันทรายแล้วก็ตัวด้านหน้าของหอพักตรงนี้ก็จะมีพื้นที่โล่งๆนะครับเป็นที่ของหมู่บ้านจัดสรรที่หนึ่งเนาะไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเป็น หมู่บ้านจัดสรรหรือว่าจะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นที่ค้าขายครับซูเปอร์มอลล์อะไรเงี้ยครับก็เราดูอีกทีเนาะแต่คือในอนาคตอะผมว่ายังไงก็ราคาขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยทำเลด้วย location อะยังไงก็ราคาขึ้นอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชั้น3นะครับผม ก็จะมีชั้นละ10ห้องนะครับ นี่นะครับผม อาจจะต้องทำฝ้าเพราะว่าเนี่ยฝ้าบางจุดก็ เสียหายเนาะ เราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนฝ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมาะที่จะเอาไปทำรีโนเวทเพื่อทำธุรกิจกันต่อไปนะครับเห็นไหมด้านหน้าที่เราถ่ายตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆเห็นไหมครับก็ปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ผมคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีหมู่บ้านจัดสรรหรือไม่ก็เป็น ซูเปอร์มอลล์อะไรเงี้ยขึ้นมานะเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีนะครับ ทันทีที่ขึ้นมาราคาก็จะปรับขึ้นอีกนะครับสำหรับที่ดินเนาะใครที่สนใจก็เรียกคว้าไว้นะครับเป็นโอกาสในการลงทุนเนาะ แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทาง LINE @scgoodhome หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับบ้านหรือที่พักเนาะปล่อยเช่าปล่อยขายที่เชียงใหม่นะครับก็สอบถามเราเข้ามาได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยข้อความที่สุภาพนะครับ นี่นะครับเห็นบรรยากาศไหมครับ เนี่ยหน้าก็คือแบบโปร่งโล่งเลยนะครับ ยังไงถ้ามองในมุมลงทุนยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่นะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับผม